โอ ค่ะพร้อมแล้วเราจะเริ่มโดยการจับแขนของเพื่อนให้ชูขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำการยืดกล้ามเนื้อแขนกันก่อนโดยการยืดมาตรงยืดมาตรงๆนะคะให้แขนแนบชิดหูให้มากที่สุดเลยนะคะ นะคะอ่าทีนี้เราจะเริ่มทำการนวดคลายก่อน คลายต้องเช็คอ่าเดี๋ยวเราเช็คตรงบริเวณหัวสะบักนิดนึงลองกดกดดูนะคะว่าเพื่อนเจ็บไหมนะคะ เจ็บไหมคะ ข้างไหนเจ็บมากกว่าคะ อ่าตรงประมาณช่วงเอ่อใกล้ๆกับ T C T เจ็ด ข้าง<laughs> ไหนเจ็บกว่าคะ มากกว่านะคะ อ่าโอเคนี่เราเช็คจากนั้นนะคะเราเริ่มนวดคลายหมอมายืนด้านบนนะคะยืน บนหัวเตียงนะคะฝ่ามือซ้ายอยู่ลงตรงบริเวณข้อต่อหัวไหล่ขวาเพื่อนนะคะ นี่เราจะนวดคลายวางทีละข้างค่ะ ของพี่แมวฝั่งนี้อ่าวางแบบนี้สองข้างนะคะอ่ากดซ้าย เรากดด้านซ้ายเราก็โยกตัวไปด้านซ้ายกดค้างไว้ค่ะ กดขวา โยกตัวไปด้านขวาให้ยืดนิดนึงก่อน อ่ากดซ้าย กดขวา ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ ถูกยืดนะคะ อันนี้เป็นการยืดสะบักอยู่นะคะอ่ากดซ้าย กดขวาตำแหน่งเดียวนะคะอยู่ประมาณช่วงข้อต่อหัวไหล่นะคะ อ่ากดไปเรื่อยๆนะคะประมาณสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้นะคะจนกว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่จะ คลายตัวนะคะ อ่า ถ้ายืนหมอนะคะถ้าเกิดคนไข้แขนยาวเราก็มายืนด้านข้างนิดนึงนะคะหรือหรือยืนด้านบนไม่ให้น่าเกลียดนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็จะเริ่มทำการเอาแขนอ่ะจับแขนข้างซ้ายของเพื่อนนะคะไขว้หลัง เวลาไขว้หลังให้จับแขนลงด้านล่างมาแบบนี้อย่ายกนะคะแล้วจับไขว้หลังไว้ ค่ะมือขวาประคอง มือขวาประคองไว้ที่ฝ่ามือไว้นะคะมือซ้ายจับที่หัวไหล่ด้านล่างยกขึ้นมาแล้วเอาเข่าซ้ายขึ้นไปค่ะลองรองไว้ใต้หัวไหล่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ปล่อยมือนะคะใช้จากนั้นเราก็จะใช้สี่นิ้วนะคะทั้งสองมือสอดเข้าไปในปีกสะบัก สอดเข้าไปหมอย่อตัวนั่งทับส้นไปเลยค่ะ นั่งทับส้นต่ำๆไว้นะคะล้วงเข้าไปตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ที่ปลายปีกสะบักด้านล่างก่อนนะคะตำแหน่งที่หนึ่งปลายปีกสะบัก ล้วงเข้าไปลึกๆแล้วยืดขึ้นมา ยืดค้างไว้ อ่ะแล้วก็ปล่อย ตำแหน่งที่สองกลางปีกสะบักกลางปีกสะบักล้วงเข้าไปลึกๆแล้วยืดขึ้นมา อ่ะแล้วก็ปล่อย ตำแหน่งที่สามหัวสะบักอ่ะล้วงเข้าไป ทางนี้ล้วงไม่ค่อยเข้าแล้วอ่ะยืด อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะรอบที่สองปลายปีกสะบักค่ะเริ่มจากปลายปีกสะบักยืดอ่ะแล้วก็ปล่อย กลางปีกสะบักยืด แล้วก็ปล่อยค่ะ หัวสะบักค่ะ ยืด อ่ะแล้วก็ปล่อย จากนั้นนะคะ หมอจับแขนของเพื่อนให้ยืดตรงด้านบนนะคะท่าเดิมเราก็ทำท่าผีเสื้อตัวน้อยอยู่ที่ตรงบริเวณข้อต่อหัวไหล่นะคะ วางมือซ้อนลงไปช่วงข้อต่อนะคะ กดลงไปหมุนแล้วกระแทกนะคะหนึ่ง สอง สามแค่นี้นะคะหนึ่งสอง สาม จากนั้นได้ไหมคะ ได้อยู่คราวนี้หมอเลื่อนตัวมาอยู่ด้านบนก้าวเท้าซ้ายเข้าไปด้านในนะคะ ก้าวเท้าซ้ายเข้าไปด้านใน มือมือขวาจับข้อมือ ของเพื่อนไว้นะคะส่วนมือซ้ายนะคะล้วงไปที่ใต้ปีกสะบัก ตรงบริเวณข้างๆรักแร้นะคะมันจะมีก้อนแข็งๆอยู่นะคะแล้วงัดมาเลยงัดหนึ่ง สอง สาม จะเจ็บๆนิดนึงถ้ามีปัญหานะคะ หนึ่งสอง สามนะคะแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะคะ ได้ไหมหาเจอไหมคะ อ่ะคราวนี้เราก็จะทำการกระตุกแขนด้วยกันฝ่ามือซ้ายนะคะทำมืออย่างนี้นะคะวางลงไปตรงหัวไหล่ ไม่ต้องกดนะคะแค่ประคองไว้เฉยๆค่ะ นะมือขวาก็จับที่แขนท่อนล่างไม่ไม่ใช่แบบข้อมือนะคะแขนท่อนล่างนะคะอ่ะจากนั้นเราก็ เตรียมกระตุกนะคะเวลายืนถ้ายืนได้ถูกนะคะ จะใช้กำลังตัวในการดึงนะคะอ่าเราดึงประมาณสักสามครั้งอ่าเริ่มหนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม ดังด้วยเหรอคะอ่ะอ่ะโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งข้าง อ่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ
เตงอะนอนเที่ยว
เปลี่ยนมาอีกข้างจับแขนไพ่หลัง มือขวามือขวาจับแขนไพ่หลัง
รูมันไม่ได้
อ่ะข้างนี้เราจะลองให้ใช้หมอนนะคะหมอนรองที่หัวเข่า ให้เรารู้สึกว่าบางคนนะคะถ้าเราเอาเข่าสดๆเลยบางทีอาจจะเจ็บเนาะอันนี้เราจะใช้ลองใช้หมอนรองในการดึงหัวไหล่ขึ้นมาก่อนปึ๊บสอดหัวหมอนลงไปแล้วใช้เข่า ดันเข้าไปด้วยนะคะ แต่อย่าให้หมอนโดนใบหน้าเพื่อนนะคะ
เขาให้ลองใช้หมอนนะ
เข่าขวาเข่าขวาสอดเข้าไป อ่าทดสอบ เอาหมอนช่วยด้วยค่ะเอาหมอนมาด้วย
เขาใช้แล้วค่ะ
เข่าขวานะหมอนั่งทับส้นลงไปเลยค่ะหมอนั่งก้นทับส้นอ่าสอดมือไปที่ใต้ปีกสะบักอ่างัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัวจะหลุดค้างไว้ แล้วก็ปล่อย อ่ากลางปีกสะบัก ยืดมายืดค้างไว้ แล้วก็ปล่อยค่ะ อ่าหัวสะบักค่ะหัวสะบักยืดแล้วก็ปล่อย เอาใหม่ค่ะกลางปีกสะบัก ยืด แล้วก็ปล่อย กลางปีกสะบัก ยืดมา แล้วก็ปล่อยค่ะ สุดท้ายหัวสะบัก ยืดมา อ่ะแล้วก็ปล่อยค่ะ ต่อเนื่องนะคะจับแขนชูขึ้นเหนือหัว ให้แขนนะคะแนบชิดหูนะคะ ทำเสื้อผีทำท่าผีเสื้อตัวน้อยนะคะ กดลงไปหมุนกระแทก กดลงไปหมุนกระแทกไปหนึ่ง สอง สาม ตรงข้อต่อหัวไหล่นะคะตำแหน่งเดียวเลยหนึ่ง สอง สาม อ่ะโอเคได้ละเห็นแล้วทุกคนได้ท่านี้หมอมายืนเหนือศีรษะค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าเท้าซ้ายไปด้านหลังมือซ้ายจับข้อมือนะคะ มือขวาล้วงไปงัดใต้ปีกสะบักเอ่อใต้รักแร้ข้างๆนะคะ คลำหา คลำหาจุดที่แข็งๆนูนๆนะคะเมื่อเจอแล้วเราก็งัดไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เจ็บไหมคะ หนึ่งสอง สามอ่าแค่นี้ ต่อเนื่องค่ะต่อเนื่อง มือขวาประคองค่ะกางนิ้วโป้งออกมาประคองไว้ที่หัวไหล่นะคะแล้วก็เตรียมกระตุกนะคะโยกโยกถ้าเพื่อนไม่เกรงเราก็หนึ่ง สองสาม โอเคนะคะ อ่าแค่นี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะท่า ซุปเปอร์แมน ต่ ไปนอนหงายต่ออ่ะเดี๋ยวเราเช็คนิดนึงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะนอนก่อนค่ะนอนก่อนเอองอชูแขนขึ้นมาค่ะ เช็คก่อนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะอ่ะเช็คเมื่อกี้หัวไหล่ที่เราเช็คเช็คกดกดเหมือนเดิมไหมคะ
เบาขึ้นไหมคะ
เจ็บเหมือนเดิมไหมคะ
เยี่ยม นุ่มเลย
ดีขึ้นอ่าดีขึ้นบ้างนะคะ อ่าแล้วก็เวลาเวลากดเป็นไงคะกดคลาย รู้สึกว่านิ่มกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะ
นิ่มขึ้นโอเคเก่งมากอ่ะนอนหงายเลยค่ะ
นอนหงายเลยค่ะ
ไม่
อืม
ไม่รับโทรศัพท์ให้หน่อยเร็ว
คุณหมอเลื่อนตัวมาอยู่ที่ด้านขวาแขนซ้ายของเพื่อนนะคะ ท่านี้นะคะเป็นเป็นท่าแขนเหมือนกัน สำหรับคนที่มีปัญหา ปวดแขนเอ่อปวดมีปัญหาข้อหัวไหล่นะคะข้อศอกข้อมือและข้อนิ้วนะคะ อ่า ท่าแรกนะคะจับแขนกลางออกมาให้ขนานกับเตียง หงายมือนะคะให้เพื่อนหงายมือหมอก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า ให้ชิดแขนเพื่อนเลยนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าให้ชิดแขนเลยจับมือไว้อย่างนี้นะคะ ตาดูหูฟัง สมองคิดจิตใจจดต่อใช่ไหมอ่าจากนั้นมือนะคะมือซ้ายส้นมือซ้าย กดคลายไปที่ร่องสะบักด้านหน้านะคะ สิบครั้งช่วยนับกันไปพร้อมๆกันนะคะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วตามด้วยท่ารถไฟสลับขาขวาไปด้านหน้า ขาซ้ายอยู่หลังนะคะ คราวนี้เราจะหนีบแขนเพื่อนโดยให้นิ้วโป้งตั้งขึ้นนะคะแล้วแขนแล้วเอาแขนของเขาหนีบใต้รักแร้ข้างซ้ายหมอ นะคะมือซ้ายจับแขนท่อนบนมือขวาประคองหัวไหล่ด้านด้านนอก มือขวาประคองหัวไหล่ด้านนอก เออหนีบหนีบไปแขนด้านซ้ายค่ะ รักแร้ข้างซ้ายอยู่ไหนเอ่ยรักแร้ซ้ายรักแร้ซ้าย อันนี้ผิดข้างค่ะอันนี้ขวา
อ้าว
เออคราวนี้เห็นไหมคะ แขนนิ้วโป้งตั้งขึ้นเวลาเราจับปุ๊บ แขนเขาจะตรงพอดีเลย
ใช้
จะไม่มีการงอนะคะอ่า
เหรอด้วย
ท่านี้เราจะทำท่ารถไฟโดยการหมุน อ่าหมุนห้ารอบไปด้านหน้าไป หนึ่งกว้างๆค่ะสอง สามตัวโยกไปด้วยสี่ ห้า หก อ้อแขนอ่าหมุนกลับ อ่าหมุนกลับห้ารอบไป หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า อ่าอันนี้เราเตรียมความพร้อมหัวไหล่แล้วจากนั้น เรามาทำท่า ถีบถีบตรงข้อต่อหัวไหล่นะคะท่านี้สำหรับคนที่มีปัญหา หัวไหล่หลุดนะคะ หัวไหล่หลุดมาด้านหน้านะคะแต่ถ้าหัวไหล่ไม่หลุดไม่ต้องทำนะคะ เอาใครมีผ้าก็เอาผ้าวางไว้ที่ตรงรักแร้ จับแขนของเพื่อนกลางออกมาเฉียงลงมาประมาณสี่สิบห้าองศา เฉียงลงมาสี่สิบห้าองศาจากนั้นหมอขออนุญาตนะคะ เอาฝ่าเท้านะคะ วางตั้งฉากนะคะ วางตั้งฉากไว้ที่รักแร้ของเพื่อน ส่วนมือซ้าย มือซ้ายวางไว้ที่แขนท่อนบนมือขวาจับคว่ำมือไว้ที่แขนท่อนล่าง สังเกตแขนของคนไข้หงายมือนะคะ หงายมือ
ไม่ต้องเกรงนะคะหงาย
มือขวาคว่ำมือซ้ายหงายวางแบบนี้นะคะ พร้อมหรือยังนะ จังหวะแรกดึงยืดมา แล้วหมุนออกหมุนออกด้านนอกตัวไปด้วยอ่ะหมุนกลับ แล้วก็ปล่อย อ่ะเริ่มใหม่นะคะอ่ะดึงยืดออกมาตรงๆยืดออกมาให้กระดูกออกจากเบ้าแล้วหมุนออก หมุนออกปึ๊บกระดูกเข้าที่แล้วหมุนกลับแล้วก็ปล่อย ได้ไหมคะพอเข้าใจนะคะอีกรอบไหม อ่ะคนที่เคยมีปัญหาหัวไหล่หลุดแล้วห้ามทำนะคะท่านี้อ่ะดึงอึบแล้วหมุนออก อ่ะแล้วก็หมุนกลับแล้วก็ปล่อยค่ะ อ่าแค่นี้นะคะ อ่ะ ข้อหัวข้อข้อหัวไหล่เรียบร้อยต่อไปลงมาที่ข้อศอกต่อนะคะเราจะทำท่า tennis elbow คือปรับข้อต่อด้านนอกด้วยการทำท่า shake hand ค่ะ ให้นิ้วโป้งตั้งขึ้นนะคะ shake hand shake hand ให้นิ้วโป้งตั้งขึ้นอ่ะส่วนมือขวารองไว้ที่ใต้ข้อศอกแบบนี้นะคะ รองไว้เฉยๆนะคะเขย่าเขย่าขึ้นลงนะคะ เขย่าดูถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ดันมือขวาขึ้นนะคะ หนึ่งสองสามปึ๊บนะคะแค่นี้กระตุกมือข้างขวาขึ้น
ขอสักใบได้ไหมคะ
ตกขึ้น
ขอสักใบได้ไหม
อึ้งแค่นี้นะคะ ได้นะคะเอาแบบชัวร์ๆครั้งเดียวปึ๊บแค่นี้ อ่ะต่อไป tennis elbow ให้เปลี่ยนมือที่อยู่ใต้ศอกมาคว่ำมือไว้ที่ข้อมือนะคะ อ่ะแล้วก็เปลี่ยนมือ มามือซ้ายมาจับไว้ใต้ศอก ส่วนหมอถอยตัวมาด้านหลังนิดนึง นะคะถ้าเราไม่ถอยมือของเพื่อนก็จะ
ตีนมเรา
ใช่ <laughs> อ่าแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ต้องขึ้นเออ โอเคไหมเขย่าเขย่า
จริงๆแล้วท่าแขนมันยากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราก็
เออกระตุกขึ้นแค่นี้เองนะคะ
ก็ใช้บ้างเนาะถึงจะไม่บ่อยแต่
อ่าเลื่อนมา
แต่
ที่ข้อมือต่อเลย
ขามันจะเยอะ
ข้อมือวิธีการจับนะคะให้ข้อนิ้วมือของเราอยู่ตรงกับข้อมือของเพื่อน ข้อนิ้วอยู่ไหนอ่าอยู่ตรงข้อมือส่วนนิ้วสี่นิ้วโอบไปด้านล่าง นะคะท่านี้ ได้แล้วเราก็จะทำการยืดมาให้แขนตึงแล้วกดลงนะคะ กระดกให้ข้อมือกระดกขึ้นกดลงให้ข้อมือกระดกขึ้นนะคะ อ่ะด้านขึ้น ยังดึงไว้อยู่นะคะด้านขึ้น อ่ะกลับไปอยู่ที่ที่เดิมดันไปด้านซ้ายเปิดข้อมือไปทางนิ้วโป้ง อ่ะเปิดข้อมือไปทางด้านขวา อ่าสี่ทิศทาง อ่าเริ่มใหม่ปล่อยแขนก่อนอ่าเริ่มใหม่นะคะ ดึงให้ตึงกดลงกดลงไป แต่ดันกึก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 นะอ่าดันขึ้น ดันขึ้นอ่าไปทางด้านซ้าย ไปทางด้านซ้าย เปิดไปทางด้านขวา ได้ไหมเออชัดเจนอ่าแล้วก็ผ่อนลง จากนั้นหมุนห้ารอบปล่อยแขนไม่ต้องดึงแล้วนะคะจับไว้สบายๆอ่ะหมุนไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะหมุนกลับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะถ้าเราทำข้อมือแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้นให้เราทำการ ต้านข้อมือนะคะ สี่ทิศทางอันดับแรกประสานมืออ่ามือขวาประสานไว้นะคะให้เพื่อนยื่นแขนจนตรงๆไว้ แล้วก็ให้เขาผลักออกแรงสู้กันนะคะอ่ะผลักไปเลยดันไปออกแรงสู้อื้อ
เก่งกว่าหมอ
อ่ะโอเคอย่าให้เพื่อนกระดกมือเยอะเกินไปนะคะ แค่นี้นิดเดียวนะคะอ่ะเอามือออกกดลงดันข้อมือขึ้นเลยค่ะ ออกแรงสู้อื้อ
เก่งกว่าหมอ
อ่า อ่ามือเดิมมือขวา ผลักไปทางนิ้วก้อยอ่าให้ดันฝ่ามือมาทางนิ้วก้อยนะคะออกแรงสู้ เออ อ่าสลับมือมาทางนิ้วโป้งต่อ อยู่ร่องนิ้วนะคะอ่าออกแรงสู้
โอ้
เออแค่นี้อ่าเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ประสานมือ อ่าดันออกแรงสู้ เออ อ่ะกดลงกดลงกระดกข้อมือขึ้นค่ะ อ่ะดันไปทางนิ้วก้อย ออกแรงสู้ ตึง ทางนิ้วโป้งต่อเลยค่ะให้จับข้อมือไว้ด้วยนะคะไม่จับไม่ได้วิธีจับสำคัญนะคะเห็นไหมคะเวลาปฏิบัติดูดีๆนะคะจับแบบไหน ออกแรงสู้
ชอบเลยนะ
อ่าแค่นี้นะคะ
สอนไม่ถึงจะไม่ได้เลยเลยวันนี้ใช่ไหม
ใครไม่เข้าใจบางข้อมือ
คน
ผ่านไหมคะ
ครูสอน
ผ่านนะข้อมือได้แล้วจากนั้นเราก็มาดึงนิ้วล็อก วิธีดึงนิ้วนะคะ ไม่ได้แบบรูดแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าของปลอมเราจะเรียนของจริงกันใช้สามนิ้วนะคะนิ้วกลางนางก้อยนะคะอยู่ด้านล่าง นิ้วชี้อยู่ด้านบน สามนิ้วอยู่ด้านล่างนิ้วชี้อยู่ด้านบนตะแคงไว้อย่างนี้ค่ะ อ่าจับมือซ้ายจับข้อมือไว้ ดึงมาให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุก นะคะหมอยืนตะแคงข้างนิดนึง ให้ดึงออกข้างลำตัวนะคะ อ่าทีละนิ้วเมื่อกี้นิ้วก้อยคราวนี้นิ้วนาง
หลายรอบได้หลายรอบแล้ว
อ่าดึงให้ถึงจุดตึงแล้วดึงกระตุกนะคะ
ได้แล้ว นิ้วอื่น
อ่าไปเลยทีละนิ้วปึ๊บ อืม แล้วก็นิ้วโป้ง ถ้าดึงไม่ออกแน่นมากแล้วก็ล็อกแบบนี้เลยค่ะ ใช้ส้นมือช่วยดึงเออ ล็อกมากดึงไม่ออก โอ้โหเหนียวมากใช้นิ้วเยอะ อ่าไม่เป็นไร จากนั้นอ่าท่า อีกท่าหนึ่งท่าเมื่อก่อนพระอาจารย์สอนว่าท่าฟ้าแลบเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าท่าอะไรนะ
ไฟช็อต
ไฟช็อตโอเคเปลี่ยนไปเรื่อย ท่าไฟช็อตอ่า ให้แขนแนบลำตัวนะคะจับแขนเพื่อนแนบลำตัวเวลาจับนะคะให้จับเหนือข้อมือ ไม่ให้จับข้อมือนะให้จับมาเหนือข้อมือนิดนึงอ่ายืดแขนมาให้ตรงไม่ต้องยืดแรงจนเกินไปแค่พอถึงจุดตึงแล้วเขย่า
ไม่ต้องเกรงเออ
เวลามือจับดูดีๆนะคะ มือจับแบบนี้ค่ะ ประสานกันนิ้วโป้งประสานกันอย่างนี้จับไว้อย่างนี้เขย่าเขย่าเขย่า
มัน
ถ้าเพื่อนไม่เกรงแล้วเราก็ตุก
ไม่เป็นไรเอา
หนึ่งสองสามกระตุกอึ๊บโอ้ยขอโทษมือมันลื่น
อ่า
เช็ดก่อน
โอ้
อ่ะ
อันนี้แหละไฟช็อต
อ่ะ
จืดขึ้นมาโอเค
เขย่าเขย่าถ้าเพื่อนไม่เก่งเราก็กระตุก
จืด
อืมแค่นี้นะคะแล้วต่อเนื่องก็คือ
มา นะ
จับแขนยกขึ้นตั้งเขย่าเขย่าค่ะโดยให้ฝ่ามือหันด้านเข้าด้านใน หมอหันหน้าเข้าหาเพื่อนค่ะ เขย่าเขย่าก่อนนั่นมันจะเป็นท่าต่อเนื่องเมื่อกี้นะคะจากนั้นพับแขนขึ้นด้านบน งอข้อศอกพับขึ้นด้านบนกดที่ข้อศอกนะคะเบาๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นะคะหมอมายืนด้านบนนะคะหันหน้าลงด้านล่าง จากนั้นก็กำหมัดหลวมๆทุบที่ปีกสะบักด้านนอกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะคะตามด้วยสุดท้ายเขย่าอีกรอบค่ะ อ่า โอเคจบท่าแขน หนึ่งข้างอ่ะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างอีกข้างหนึ่งค่ะเป็นไงบ้างคะข้างนี้ หนักกว่าเดิม อ่ะโอเคข้างนี้เราจับแขนกลางออกนะคะ หมอก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ เท้าขวาก้าวไปด้านหน้าให้ชิดแขนเลยนะคะ จับมือหงายไว้มือขวาวางไว้ที่ร่องสะบักด้านหน้านะคะกดคลายสิบครั้งไป หนึ่ง สอง สาม สี่เสียงไปไหนแล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสลับขายืนขาขาซ้ายไปด้านหน้าขาขวาไปด้านหลัง หนีบหนีบแขนเพื่อนใต้รักแร้ข้างขวาให้นิ้วโป้งตั้งขึ้นนะคะมือซ้ายแตะไว้ที่หัวไหล่ด้านข้าง แตะไว้เราจะทำท่ารถไฟพร้อมแล้วไปเลยหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนกลับหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วตามด้วยท่าถีบค่ะ ท่าถีบเอาผ้ามารองหน่อยนะคะเพื่อสุขเพื่อความสุภาพนะ ขออนุญาตนะคะ อ้าวฝ่าเท้าเหยียบไปเลย ดันไปเลยนะคะฝ่าเท้าดันไป อ่ะแขนกลางออกมานะคะสี่สิบห้าองศา อ่ะมือขวาจับแขนท่อนบนมือซ้ายจับแขนท่อนล่างให้คว่ำมือนะคะ อ่ะดูดีๆนะดูหูฟัง หงายมือเห็นไหมหงายมือเพื่อนไว้ เพื่อนหงายมือนะคะ พร้อมแล้วจับแขนไม่ถูกแขนท่อนบนกับแขนท่อนล่างนะคะอย่าอย่าจับท่อนเดียวเดี๋ยวจะไปบิดข้อศอกนะ อ่ะจังหวะแรกดึงมายืดมาให้สุด ให้กระดูกออกจากเบ้า อ่ะแล้วก็หมุนออก หมุนออกหมุนออกหมุนออกใช้ลำตัวเอียงไปด้วยหมุนกลับ แล้วก็ปล่อย นะคะอ่ะเริ่มใหม่อ่ะยืดมายืดออกมา อือแล้วก็หมุนออก หมุนออกเยอะๆอ่าแล้วก็กลับ แล้วก็ปล่อย โอเคแค่นี้นะคะไม่ต้องทำเยอะเดี๋ยวหลุดจริง
เดี๋ยวรู้สึก ข้างนี้หนูมีปัญหา
เอาไปเราจะมาทำอะไรต่อคะ
ถ้าเอา
ท่า shake hand shake hand ปรับตรงข้อศอกด้านนอกเป็น tennis elbow นะคะ
จะโดนจุดแต่แต่เอา
เวลายืนดูด้วยนะคะ
เล่น
นิ้วโป้งตั้งขึ้นนะคะมือซ้ายจับใต้ศอกเขย่าเขย่า อ่าถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วเราก็กระตุกเออทีเดียวนะคะ อ่าเบาๆอ่าสลับมือ ถอยตัวมานิดนึงมือซ้ายคว่ำมือที่ข้อมือ มือขวารองใต้ศอก เขย่าเขย่าเหมือนเดิม เพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ดันขึ้นเออ เขย่าเขย่าดันขึ้นเออแค่นี้ ครบแล้วด้านในด้านนอกต่อไปเลื่อนมือมาที่ข้อมือต่อค่ะ นิ้วโป้งอยู่ตรงข้อมือนะคะจังหวะแรกดึงมาให้ตึงแล้วกดลง ลงดันขึ้น ดันขึ้นหูข้อมือติดหน้าดูเลยอ่ะแล้วก็ดันไปทางนิ้วก้อยค่ะเปิดไปทางนิ้วก้อย อ่ะแล้วก็เปิดไปทางนิ้วโป้ง อืออ่ะครับปล่อยค่ะอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งยืดมาให้ตึงแล้วกดลง อือแล้วดันขึ้น อ่ะเปิดไปทางด้านซ้าย เปิดข้อมือไปทางด้านขวา แล้วก็ผ่อนลง ต่อไปหมุนห้ารอบจับแบบสบายๆไม่ต้องดึงแล้วนะคะอ่ะหมุนหนึ่งสอง
สองสาม
สามสี่ห้า
สี่
หมุนกลับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า จากนั้นประสานนิ้วค่ะต้านข้อมือแล้วนะคะต้านข้อมืออ้าวผลักเลยออกไปสู้ อือ อ่าแล้วก็กดลงให้เพื่อนกระดกมือขึ้น ออกไปสู้ กระดกมือขึ้น
อ่า
อ่าดันไปทางนิ้วก้อยค่ะออกไปสู้ ทำถูกไหมคะ อ่าแล้วดันไปทางนิ้วโป้งต่อ ออกแรงสู้ มือหนึ่งจับข้อมืออีกหนึ่งมือจับก็ข้างๆฝ่ามืออ่ะ
เอาอีกเหรอ อ่า
เริ่มใหม่ค่ะประสานมือ
ดันขึ้นดันขึ้น
ดันขึ้น
ดันขึ้นดันขึ้นเดี๋ยวเต็งอ่าดัน
อืออ่ะกดลง
โอเค
กดลงให้กระดกข้อมือขึ้น อ่ะดันไปทางนิ้วก้อยออกแรงสู้
อาดันไปทางนี้
อ่ะดันไปทางนิ้วโป้งออกแรงสู้ จับข้อมือข้างนึงค่ะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะ จากนั้นต้านข้อมือหายแล้วเราก็มาดึงนิ้วต่อเลยค่ะ ดึงนิ้วล็อกต่อนะคะ ล็อกไว้วิธีล็อกถูกแล้วนะ
เช็ดมือก่อนเพราะว่าพี่จะดึงอยู่มัน
อ่ายืดมาให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุกอ่า
หนูอยากให้พี่ดึงให้
แค่นี้นะคะ
มันหลุด
อ่าทีละนิ้วให้ครบทุกนิ้วเลย
หมายถึงว่ามือหลุดนิ้วมันหลุด
อืม
อ่าหนูหนูอยากให้พี่ดึงนิ้ว
อืมออกด้านข้างนิดนึงนะคะ อืมได้ไหมคะ โอเค ครบทุกนิ้วแล้วจากนั้นเราก็มาทำท่า ทำท่าอะไรนะคะ ท่าอะไรเอ่ย ไฟช็อต <laughs> ท่าไฟช็อตจับเหนือข้อมือเล็กน้อยยืดมาให้ตึงนะคะแล้วเขย่าเขย่าเขย่าเซียมซีถ้าเพื่อนไม่เกรงแล้วเราก็ กระตุกไป อือ
อ่ะทาไปช็อต
อ่าจากนั้น จับแขนตั้งขึ้นค่ะแล้วเขย่าด้านข้าง จึ๊ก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 หันฝ่ามือเข้าด้านในนะคะแล้วพับศอกขึ้นด้านบน จับแขนพับศอกขึ้นหมอมายืนเหนือศีรษะนะคะกดที่ข้อศอกเบาๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจากนั้นตามด้วยมือขวากำหมัดหลวมๆทุบที่ปีกด้านนอกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามตามด้วยเขย่าอีกหนึ่งรอบนะคะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อ่าโอเคจบแล้วแขนสองข้างนะคะ อ่าต่อไปคุณหมอท่าขาต่อเลยค่ะ มา อ่ะหัวเข่าคราวนี้เราก็จะทำการเช็คกันก่อนนะคะเช็คเปิดเข่านิดนึงนะคะ อ่านิ้วโป้ง กดตรงที่